ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ
หัวละพี่มาลำมาจังมาแล้วเห็นหน้าผู้จันข้ามาเด้อเจ้ารูปเด่นมีพระจันทร์มันเพ็ญมันใส่ซองแกงแห้งแล้ว
การเซิ้งที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็จะเป็นขบวนเซิ้งของชาวบ้านนะครับซึ่งหารายได้ไปทำเวทีไปทำบั้งไฟเพื่อมาร่วมแข่งขันร่วมสนุกก็ปีหนึ่งหนึ่งครั้งเสาร์อาทิตย์ที่หนึ่งของเดือนพฤษภาคมทุกปียังไงก็ขอเชิญชวนนะครับ ประชาชนทั่วประเทศเข้ามาท่องเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก ปุ๋ยรุ่งอรุณก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกๆท่านครับขอขอบคุณมากครับ
วันนี้เรามาร่วมสนุกกันแบบปุ๋ยๆกับปุ๋ยรุ่งอรุณ เราจะเห็นนะคะว่า วัฒนธรรมของภาคอีสาน ประเพณีบั้งไฟนั้นมีมาตั้งแต่โบรโบราณเป็นพันๆปีแล้ว และที่เชิดหน้าชูตาที่สุดก็คือจังหวัดยโสธร กับประเพณีบั้งไฟของพญาแถนเพื่อขอฝนค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้ากิบแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิยโสธรครับงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟบุญที่ยิ่งใหญ่ของเราครับยโสธรเรามีหลายๆเรื่องทีเดียวครับนอกจากประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามแล้วเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆแห่งทีเดียวครับก็อยากให้พวกเราครับมาเที่ยวยโสธรครับการเดินทางมาเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ในจังหวัดยโสธรเราตอนนี้มีความ สิ่งสาธารณูปโภคสาธารณูปการครบถ้วนอยากให้พวกเรามาเชิญชวนพวกเรามาเที่ยวที่จังหวัดยโสธรนี่ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีไทยนั้น ปุ๋ยรุ่งอรุณไม่ลืมที่จะนำมาเสนอให้คนไทยได้รับชมกันทุกสัปดาห์ค่ะ